368D เนี่ยมีปัญหามีปัญหามีปัญหาอย่างที่ทุกคนคิดละเนี่ยมาดูพร้อมกันนี่ดาว 14,000เนาะแมปกันนิดเดียว อันนี้ดาวหมื่นนิดๆผ่อนอยู่4,100พี่ดูผิดไหมอ่ะ นี่ผ่อน4,100นี่ผ่อน3,500 gift voucher เท่าไหร่ครับ4,000ก็คือรถ CC ดีกว่า option ดีกว่าแรงกว่าทุกอย่างดีกว่า ราคาก็แพงกว่า แต่ดันผ่อนถูกกว่าที่ว่า 368D เนี่ยมีปัญหาอย่างที่ทุกคนคิดละแม่งแปลกจริงๆรถแม่ง CC มากกว่า แต่ผ่อนถูกกว่ารถ 160 CC นี่พี่ไปนั่งดูเว้ยตารางยอดผ่อนของแบบ 368D อ่ะ กับ NMAX ตัว Tech Max นะ NMAX อ่ะแม่งแปลกมากเนี่ยมาดูพร้อมกัน ขออนุญาตใช้คำแบบไม่ค่อยสุภาพมากนะครับผม เนี่ยที่เป็นมาดูอะ Tech Max 110,000เท่านี้ 28D เท่านี้ นี่เอา CC เนาะนี่อัตราเร่งสูงสุดนี่เท่านี้แตกต่างกันตามรูปไปเลยครับ ข้อมูลเห็นกันอยู่แล้ว CC นี่โห2เท่านี่แรงม้า2เท่า นี่ โหเกือบ3เท่า แต่ แม่งแปลก แปลกมาก ค่าดาวเท่ากันครับ ค่าดาวเท่ากัน อันนี้เลยตีดาวเนี่ย ดาว14,000เนี่ย14,400เนี่ย นี่นะ 28D นะผ่อนอยู่3,500ที่48งวดเท่ากัน อ่ะ มาดูตารางนี่แบบตรงๆเลยเทียบตรงๆเลย ดาวอันนี้ นี่ดาว14,000เนาะแมปกันนิดเดียว อันนี้ดาวหมื่นนิดๆผ่อนอยู่4,100พี่ดูผิดไหมอ่ะ นี่ผ่อน4,100นี่ผ่อน3,500อ่ะสมมติว่าดาว17,000เลย ดาว17,000ยังผ่อน3,900นี่ผ่อน3,500ก็คือรถ CC ดีกว่า option ดีกว่าแรงกว่าทุกอย่างดีกว่า ราคาก็แพงกว่า แต่ดันผ่อนถูกกว่า ในการดาวน์แล้วกันผ่อนถูกกว่ารถที่ CC น้อยกว่า แล้วคุณจะไปออก NMAX ทำไมครับ ในเมื่อเรามีตัวเลือกที่ดีกว่า ตัว ZONTES ก็เขาเรียกไงพิสูจน์ตัวเองมา1ปีแล้ว option นี่จัดมันแน่น แล้วมันแปลกอีกอย่างหนึ่ง 368D ราคาถูกกว่า 350D ตอนเปิดตัวอีก งงไหม เออ ยิ่งทำยิ่งทำให้ราคาถูกจะคนขิงไม่ไหน option ดีกว่า และเดี๋ยวนี้หน้าจอตัว 368D ก็สวยกว่า 350D อีก แล้วคุณจะไปเอารถ 150 cc ทำไมนะแล้วทำไมนะครับ รู้ไหมทำไมถึงตัว 368D ถึงยอดผ่อนถูกกว่า NMAX หรือ PCX PCX ต้องอย่าลืมนะครับ มีดาวหน้าร้าน ดาวไฟแนนซ์คือเขาเรียกว่ายอดจัดมันต่ำกว่าราคารถ แล้วก็มีหน้าร้านเก็บกำไรเพิ่มนะครับ เพราะว่าดอกเบี้ยของรถ 150 160 หรือ 170 cc เนี่ยอยู่ประมาณ 13.06 ต่อปี นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเนี่ยเป็นมีที่เปิดให้ดูตามตารางเลย ตอนนี้มีโปรด้วยดอกพิเศษ 5.75 ถึง 8.5 เนี่ยถ้าเกิด 5.75 นี่ดอกเบี้ยถูกเกินครึ่งอ่ะ แล้วเราจะไปเสียดอกเบี้ยแพงๆทำไมมาเอารถที่ CC แรงกว่านะครับแล้วก็ Option ดีกว่าและผ่อนก็ถูกกว่านะครับกับ ZONTES 368D นี่มีสีให้ดูที่ ZONTES ศาลายาแล้วก็ในอนาคตเราจะมี ZONTES กาญจนาภิเษกมีครบทุกสีทุกรุ่นมีรถพร้อมส่งทันทีนี่ แดง ม่วงส้มไม่มีแดงเหลืองเขียวนะไม่มีนะมีแค่นี้นะ3สีตอนนี้รถก็ มีจองทุกวัน มีพอส่งไหมมีแต่อนาคตไม่แน่นะครับแล้วก็จะบอกว่า ZONTES เป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ ไม่เคยสมมติว่าวันนี้มีโปรอันนี้มี gift voucher เท่าไหร่ครับ 4,000 ไม่เคยมีแบบเดือนนี้ 4,000 เดือนหน้า 5,000 เดือนต่อไป 6,000 ไม่มีนะครับมันจะเป็น 4,000 แล้วค่อยๆลดลงมาไม่เชื่อลองไป search ข้อมูลดูของ 368K นะครับหรือ 368G นะครับไม่มีเพิ่มมีแต่ลดลงมาสนใจรีบจองครับโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้พลาดไม่ได้ครับกับ ZONTES ศาลายาและ ZONTES กาญจนาภิเษกครับ